อาจารย์มีคำถามจากเพื่อนสมาชิกครับผม
จ้ะ ก็ ในทางโลกที่พูดถึงจิตใต้สำนึกเพื่อแรงดึงดูดสิ่งที่ต้องการ การปฏิบัติธรรมพระอาจารย์ก็พูดถึงให้เปล่งวาจาสัมมาอะระหังจาก จิตใจ ใต้ จากจิต จากจิต ใต้สำนึกที่ละเอียด จิตใต้สำนึกหมายถึงอะไรครับ เป็นส่วนหนึ่งของจิตเหรอครับแล้วเกี่ยวข้อง ยังไงกับแรงดึงดูดที่ต้องการครับนะ ใน ชีวิตของเราเนี่ย มีสองมีสองส่วนส่วนที่เป็นกายมนุษย์ส่วนหนึ่ง ส่วนที่ นะส่วนกายมนุษย์ก็ ทำงานได้ จำกัด เล็กๆน้อยๆ แล้วแต่ ฉากหลัง ที่คุมกันไปทอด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  ตั้งแต่กายละเอียด กายทิพย์กายทิพย์ละเอียดกายรูปพรหมรูปพรหมละเอียด กายอารูปพรหมอรูปพรหมละเอียด กาย ธรรมโคตภูทั้งหยาบละเอียดกายพระ โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตมรรคอรหัตผล ทั้งหมด รวมกายมนุษย์รวมด้วยแล้วก็สิบแปดกาย คุมกันเป็นชั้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 น นั้นเวลา เวลาเราประกอบคุณงามความดีบุญที่ไหลผ่านก็ไหลผ่านจากส่วนละเอียดของ กาย ธรรมอรหัต ผ่านเข้ามา ในกลางของศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนะ ของแต่ละกายแต่ละกายนะ จากกายส่วนละเอียดกายธรรม อรหัต อรหัตมรรคมา อรหัตผลนะผ่านมาก็เป็นอรหัตมรรคแล้วก็ ลงมาก็จะเป็น อนาคามีผลอนาคามีมรรคสกิทาคามีผลสกิทาคามีมรรค โสดา ปฏิผลโสดาปฏิมรรค มา มาถึงกายธรรมโคตภู ละเอียดมาถึงกายธรรมโคตภูหยาบนะ ผ่านศีลสมาธิปัญญาของแต่ละกายแต่ละกายกัน แล้วก็ เวลาไหลผ่านเข้ามาก็จะบุญทั้งหลายก็จะถูกเก็บไว้ใน ภายในดวงธรรมของแต่ละกายแต่ละกายเป็นชั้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 น จนกระทั่งสุดหยาบ จากกายอารูปพรหมไปมาสู่กายพรหม มาสู่กายทิพย์กายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์หยาบนะสุดละเอียด กายมนุษย์หยาบก็เป็น สุดละเอียด สุดหยาบ บุญไหลผ่านมา ผ่านทุกดวงทุกกายของแต่ละกายแต่ละกายจะเห็นว่าแล้วก็บุญก็เก็บไว้ใน ในแต่ละดวงธรรมของแต่ละกายแต่ละกายดังนั้นเองจะเห็นว่า ทุกกายนี้ต้องพึ่งกายมนุษย์ ทุกกายต้องพึ่งกายมนุษย์เมื่อต้องพึ่งกายมนุษย์ก็จะคุมเป็นชั้นๆคุมช่วยเหลือเต็มที่นะฉากหลังของ กายมนุษย์มันเป็นจิตรู้สำนึกนะ นะจิตใต้สำนึกก็ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดกายรูปพรหมรูปพรหมละเอียดกายอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียดกายธรรม ตลอด สาย นี่ ในทางโลกพูดถึงจิตใต้สำนึก เพื่อสร้างแรงดึงดูดที่ต้องการนะ ก็ ในเมื่อเราเชื่อม กับจิตสำนึกลึกๆที่ละเอียดละเอียด ส่งใจเป็นธาตุกำหนดนะมนุษย์ต้องกำหนดนะ ต้องกำหนดเป็นหลักต้องการอะไรก็กำหนดลงไป ก็จะเชื่อมกับ จิตสำนึกลึกๆที่ละเอียดละเอียดของแต่ละกายแต่ละกาย ของเรานี่โชคดีนะ มีครูบาอาจารย์ ที่ ทำให้เรานี่เชื่อมไปถึง ทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง ภาคโปรดและก็ภาคปราบ ละเอียดไปถึงนู่นเลย ทั้งภาคปราบ พอเราส่งจิตเราภาวนาสัมมาอรหังส่ง ไปถึงจิตสำนึกที่ละเอียดละเอียดนะก็ ละเอียดไปถึงการ เชื่อมไปผ่านไปทางกายมนุษย์ หยาบ กายทิพย์กายทิพย์ละเอียดกายรูปพรหมรูปพรหมละเอียดกายอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียดไปถึงกายธรรม โคตภู ทั้งหยาบละเอียดกายธรรมพระโสดาสกิทาคามีอนาคามี นะกายธรรมอรหัตนะทั้งปฏิมรรคปฏิผลนะนี่ ก็จะเชื่อมตลอดสาย ถ้าสายธรรมของเรา ซึ่ง สัมมาอรหังนะคือกาย นะพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็คือตั้งแต่กายธรรมโคตภูไล่ไปถึง กายธรรมอรหันต์ ล้วนแล้วแต่เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อไกลจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งปวงทั้งสิ้น จิต ก็แต่ละแต่แต่ละกายก็จะมีจิตเจตสิก ล้วนแล้วแต่มีจิตเจตสิก ความรู้สึกนึกคิดอันดีงามของท่านก็ปรากฏขึ้น เราเชื่อม กับ กายไหนระดับกายไหนได้หรือเวลาเขาชิงช่วงช่วงชิงได้ ฝ่ายกุศลชิงช่วงช่วงชิงได้ก็จะเอา จิตเจตสิก ของพี่เลี้ยงนะของจิตใต้สำนึกที่เป็นพี่เลี้ยงนะ เอามาซ้อนเพื่อที่จะ ให้ความรู้สึกนึกคิดดีๆของท่าน เราได้รับความรู้สึกนึกคิดดีๆของท่านปรากฏขึ้นในใจ คอยแนะนำสั่งสอนเราให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีนะ ซึ่งเราจะพัฒนาได้ก็ต้องอาศัยจิตสำนึก ลึกๆที่ละเอียดละเอียดของแต่ละกายแต่ละกายนี้นะ ที่มีคุณภาพนี้นะมาแนะนำสั่งสอน มา ให้เกิดความรู้สึกนึกคิดที่ดีงาม ที่ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญา พัฒนา อัปเกรดเรา กายมนุษย์จิตเจตสิกของกายมนุษย์ขึ้นมาให้ได้ นี่ ดังนั้นเองจะเห็นว่าเราเนี่ย การที่เราเจริญภาวนาจะทำจะเอาบุญมากลั่นแต่ละกายแต่ละกาย ตั้งแต่ กายสุดละเอียดมาถึงกาย มนุษย์นะ มีผล ทำให้ บุญที่ไหลผ่านเข้ามา นั้น ชำระความบริสุทธิ์ ตลอดสายท่าสายธรรมของเรา ให้มีคุณภาพ มีผลต่อการเชื่อมนะไอ้ตรงเชื่อมนี่แหละ นะ ที่เราสามารถเชื่อมถ้าเรามันสกปรกมากนะก็เชื่อมยาก เราจำเป็นต้องปฏิบัติธรรม หรือประกอบคุณงามความดีนะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลาย หรือดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรมการดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรมนะ เมื่อกุศลธรรมตั้งขึ้นกุศลธรรมก็จะเหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องมาต้องมาจากนั้น สุดละเอียดของพระนิพพานไหลผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาก็ต้องผ่านจากกายธรรมอรหัต ละเอียดเข้ามาไปสู่กายธรรมอรหัตหยาบไหลผ่านเข้ามาสู่กาย พระ อนาคามีผลอนาคามีมรรคไล่กันมา เป็นทอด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  จากสุดละเอียดมาถึงสุดหยาบกายมนุษย์ นี่ อืม ซึ่ง เขา เขาไม่รู้เขาก็บอกพูดถึงพลังงานจักรวาล นะเพราะเขาไม่รู้ ก็ว่าบอกว่าเขาไม่ได้ก็เขาไม่รู้ก็ว่าว่าตามตามกัน พลังงานใน ในจักรวาลมันมีเยอะแยะหมดอืม อืม ดีก็มี ไม่ดีก็มีเยอะแยะไปหมด แต่พลังงาน โดยตรงของเรา หลักๆที่เกี่ยวข้อง กับการมนุษย์ก็มีพลังงาน ของธรรมชาติเป็นกุศลอกุศลอัพยากตะ ส่วนแรงดึงดูดนะอันนี้ก็ เกี่ยวข้องยังไงกับแรงดึงดูดสิ่งที่ต้องการนะอันนี้ แรงดึงดูดสิ่งที่ต้องการเราต้องการอะไรเราก็กำหนด อันนี้ส่วนนี้เป็นส่วนที่จักรพรรดิ ผู้เลี้ยงผู้รักษาเขาก็ จะทำให้ ก็มีสองส่วน ส่วนหนึ่ง คือส่วนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานี่ส่วนหนึ่ง นะ ก็ตั้งแต่สิบแปดกายทั้งหลายนะ คือส่วนที่เป็นตัวตนตัวตนที่แท้จริงของเรานะกายมนุษย์หยาบก็บอกว่าฉันคือตัวตนที่แท้จริงนะ นะ ส่วนกายมนุษย์ละเอียดก็บอกว่าฉันต่างหากล่ะเธอไม่ใช่เธอแค่หุ่น นะ กายทิพย์ก็บอกว่าเธอทั้งสองไม่ใช่นะ ฉันต่างหากคือตัวตนที่แท้จริง ส่วนกายทิพย์ละเอียดบอกว่าทั้งหมดเธอไม่ใช่หรอกฉันต่างหากคือตัวตนที่แท้จริง กายรูปพรหมบอกว่าทั้งหมดก็ไม่ใช่นั่นแหละแต่ฉันต่างหาก รูปพรหมละเอียดกายรูปพรหมละเอียดก็บอกว่าฉันต่างหาก กายอารูปพรหม หยาบก็บอกว่าไม่ใช่ ฉันต่างหากคือตัวตนที่แท้จริง กายอารูปพรหมละเอียดก็บอกว่า เธอทั้งหมด ไม่ใช่ ฉันต่างหากคือตัวตนที่แท้จริงของ ที่แท้จริงเธอทั้งหมดเป็นหุ่น มาถึงพระรัตนตรัยเป็นก็อย่างเงี้ยเป็นทอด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 นะ ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือกายธรรม อรหัตละเอียด กายธรรมอรหัต ละเอียดที่มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ นี่ คือตัวตนที่แท้จริงของเราอันนี้ส่วนนี้ส่วนจักรพรรดิ ที่อยู่ในกลางดวงบุญนั้น จักรพรรดิก็จะเป็นการทรัพยากร คือดวงบุญคือทรัพยากรที่ ที่ที่เราได้สั่งสมมาก็จะมี มีบุญญาธาตุบริสุทธิ์ผัง สมบัติละเอียดนะแล้วก็ผังสำเร็จทั้งหมดนี้ มีจักรพรรดิ ผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นผู้ บริหารจัดการทรัพยากรนี้ เมื่อเราต้องการสิ่งใดเราก็แค่กำหนด กำหนดอ่าแต่นี้ถ้าเราน่ะ อยู่ภายใต้การควบคุมของอกุศลอกุศลก็จะชี้นำให้เรากำหนดในสิ่งที่ ที่ ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม เราก็จะได้ กำหนดสิ่งใดก็ได้ก็ได้ก็จะได้สิ่งนั้น ได้สิ่งนั้นเอามาเป็นเครื่องมือ นะเมื่ออกุศลเป็นเจ้าเรือนเขาก็สั่ง บังคับการมนุษย์ให้หว่านล้อมการมนุษย์ให้กำหนด ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์ แก่เขา จะเห็นว่า เราก็จะไปเอา สิ่งที่ มันเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็น ให้ทุกโทษภัยแก่ตนเองและผู้อื่น ไปหา ทีนี้พอกำหนดสิ่งนั้นก็ต้องเขาก็ เขาก็ไปหาซื้อมา ไปหามาให้ ส่วนอัพยากตะก็เหมือนกัน กำหนดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเขาก็ต้องต้องการรถเบนซ์ต้องการรถต้องการกระเป๋าแบรนด์เนมนะเอาซื้อสุร่ายก็จ่าย เอา กำหนด ต้องการอย่างนี้ เราก็ได้ ของอย่างนี้มาอัพยากตะก็จะสุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ย ส่วนถ้าเป็นกุศลก็จะกำหนด ในสิ่งที่ ถูกต้องและดีงามเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น เป็นไปเพื่อ เหนี่ยวนำ กระแสทานแห่งบุญเข้ามา เราจะดูตรงนี้ดูว่า ของหรือเวลาที่จ่ายไป ถ้าฝ่ายกุศลก็จะเป็นไปเพื่อเหนี่ยวนำเป็นไปเพื่อให้ เหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์คือบุญ พร้อมสมบัติละเอียดและผังสำเร็จเข้ามาแต่ แต่หากอกุศลเป็นเจ้าเรือนเขาก็จะ ชี้นำบงการบังคับบัญชาให้ กายมนุษย์นี้กำหนด สิ่งที่ เป็น เอาเอาวันเวลาแล้วก็ทรัพยากรนั้น กำหนดเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม เป็นไปเพื่อให้เกิดทุกข์โทษภัยแก่ตนเองและผู้อื่น เป็นทางมาแห่ง กระแสบาป พร้อมวิบัติและผังสำเร็จของฝ่ายบาป นี่ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็จะดึงถูกดึงดูดมาพอกำหนดเสร็จก็นะกำหนดเสร็จใจเป็นธาตุสำเร็จนะกำหนดเช่นเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา นี่ เป็นอย่างนี้ เนื่องจากมีอายตนะ ก็ จ้ะ ตอนนี้นะจิตไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจิตสำนึกนะก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตสำนึกระดับไหน ระดับกายมุตกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดนะ กายพรหม กายพรหมก็ เรื่องของอภิจิต กายทิพย์ก็เป็นความ ดีงามและความ งดงามทั้งหลาย เป็นไปเพื่อคุณเป็นประโยชน์ในแต่ละระดับ ของ จิตใต้สำนึก ที่เรา ที่ ธรรมชาติเป็นกุศลมาเป็นเจ้าเรือนก็จะเอาจิต เจตสิกของระดับนั้นๆระดับกาย ละเอียดหรือกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดหรือกายพรหมอาบกายพรหมละเอียดหรือกายอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียดก็ขึ้นอยู่กับว่า คลื่นของเรานั้นมันสามารถจูนแต่ถ้าคนนั่งสมาชอบนั่งสมาธิมันก็สามารถพัฒนาได้ไปถึงกายพรหม นะ แต่ถ้าหากว่านั่งสมาธิดีมากๆนะก็สามารถเชื่อมไปถึงกายอรูปพรหมนะแต่ถ้าหากว่ายัง จิตใจดีงาม จิตใจดีงามมากๆนะก็เป็นกาย ทิพย์ละเอียด ลงมาหน่อยก็เป็นกายทิพย์หยาบนะแต่โดยปกติความดีงามโดยปกติก็จะเป็นถ้าเป็นกุศลก็จะเป็นกายมนุษย์ละเอียด นะซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับกายมนุษย์หยาบ แต่ก็ฉลาดกว่า ฉลาดกว่าแล้วก็ มี มีจิตใจดีงามกว่าแต่มัน ระดับของกายมนุษย์ละเอียดก็มีมีหลายระดับนะต่ำกว่ากมนุษย์ก็มีนะสัมภเวสีอย่างนี้ก็มี ก็ขึ้นอยู่ถ้าหากอกุศลก็สิงจิตก็ก็จะเอา ระดับของกายมนุษย์ละเอียดก็จะเป็นของสัมภเวสีทั้งหลายนะ นะ ชอบ ออกนอกใจชอบออกนอกตัวไป ไปสร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นนะอย่างเงี้ยอืม แต่ถ้าการ ระดับการละเอียดที่มีคุณภาพ ในระดับของ ภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวาหรือสวรรค์ชั้นจาตุมอะไรอย่างนี้นะ ก็ ก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันอืม อืม อ่า การกำหนด อืม ก็จะแตกต่างกัน จ้ะคงพอเข้าใจบ้างเนาะ
ครับ ท่านใดมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับ เรียนเชิญนะครับผม
อ่าไม่มีพระอาจารย์นำบูชาพระนะ พร้อมกันเลยนะ ทุกครั้งที่บูชาพระตึกนึกถึงพระรัตนตรัยภายในนะเมื่อเรานึกถึงท่านเราจะปรากฏแสงสว่างในกลางท่านท่านจะปรากฏแสงสว่างในกลางตัวเราอีกทั้งเราและท่านจะปรากฏสว่างในกลางของพระนิพพาน กลางของผู้รู้ผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน กระแสทานแห่งบุญก็จะพรั่งพรูผุดพัน ท่านก็ทำความบริสุทธิ์หลุดพ้นให้เกิดขึ้นกับเราฐานะของเราก็จะเปลี่ยนไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอาจารย์ขอได้โปรดเมตตา ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้เรามีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สา ธุกราบขอบคุณพระอาจารย์มากครับผม
อ่าสาธุจ้ะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุค่ะพระอาจารย์
จ้าเจริญ
กราบขอบคุณพระอาจารย์ครับสาธุครับ
จ้าสาธุจ้า